ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoReviewHub ศูนย์รวมรีวิวรถยนต์ที่อัปเดตที่สุดจากทั่วโลก ทั้งรีวิวสมรรถนะการออกแบบ และเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดก่อนจะเริ่มกันอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกการรีวิวใหม่ จากเราวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Toyota Corolla Cross SUV 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสปอร์ตความประหยัดและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในคันเดียวรุ่นนี้ได้รับการปรับโฉมใหม่หมดจดตั้งแต่ด้านหน้า ไปจนถึงด้านหลังด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าและไฟท้ายเลดที่ดูโฉบเฉี่ยว ยิ่งรวมถึงเส้นสายตัวถังที่โค้งมนและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เสริมภาพลักษณ์ให้ดูแข็งแกร่ง แต่ยังคงความหรูหราในสไตล์โตโยต้าอย่างแท้จริง ใต้ฝากระโปรง CorollaCross 2026 มาพร้อมขุมพลังให้เลือกหลายแบบ โดยเฉพาะรุ่นไฮบริด ขนาด 2.0 ลิตรที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ทั้งพลังและความประหยัดเชื้อเพลิงอย่างลงตัวรุ่นนี้ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง พร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ช่วยให้ยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพเส้นทางเหมาะ ทั้งสำหรับการขับขี่ในเมือง และการเดินทางไกลระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ เพื่อความมั่นคง และนุ่มนวลยิ่งขึ้นทำให้การขับขี่ ในทุกสถานการณ์รู้สึกมั่นใจและสบายตลอดเส้นทาง ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเน้นความหรูหรา และความสะดวกสบายเป็นหลัก ด้วยวัสดุคุณภาพสูงพื้นที่กว้างขวาง และไฟตกแต่งภายในแบบปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล เต็มรูปแบบมีแท่นชาร์จ โทรศัพท์ไร้สาย และระบบสั่งงานด้วยเสียง ที่ตอบสนองรวดเร็วโตโยต้ายังเพิ่มระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่ และช่วยแนะนำเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดอีกด้วย ด้านความปลอดภัย CorollaCross 2026 มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense 3.0 รุ่นล่าสุด ที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน และระบบตรวจจับจุดบอดรอบคันกล้องรอบทิศทาง 360 องศา และระบบช่วยจอดรถก็ได้รับการพัฒนาให้แม่นยำมากขึ้น เสียงภายในห้องโดยสาร เงียบลงอย่างเห็นได้ชัดทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความผ่อนคลายและสบาย ด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross 2026 ให้การควบคุมที่ดีขึ้น พร้อมประสิทธิภาพ การประหยัดน้ำมันที่เหนือชั้นเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถ SUV ที่ครบทุกด้านทั้งความสวยความปลอดภัย และเทคโนโลยีทันสมัย สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross SUV 2026 คือการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตความประหยัด และเทคโนโลยีอัจฉริยะได้อย่างลงตัวสมกับเป็นผู้นำแห่งนวัตกรรมของโตโยต้าอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณ และอย่าลืมกดติดตามช่อง AutoReviewHub เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ ข่าวสาร และการอัปเดตรถยนต์จากทั่วโลกก่อนใคร